คุณป่วยเล้งคะ คุณป่วยเล้งอย่ากินตับไตไส้พุงของพี่ทิพย์เขาเลยนะคะมันไม่อร่อยหรอกค่ะเดี๋ยวพอใจไปซื้อตับที่ตลาดมาให้กินนะ
ใช่ค่ะอยากจะกินตับหมูตับไก่ตับวัวตับควายบอกมาได้เลยนะคะ
ไม่เอา ถ้าแกไม่ให้ฉันกินตับมัน ฉันจะกินตับแก
งั้นเธอกินตับน้องทิพย์ตามสบายเลยค่ะ
เฮ้ยก๊อฟนี่เคยรักพี่ทิพย์เขาบ้างไหมคะเนี่ย
รักค่ะแต่ถ้าต้องให้กินตับพี่แทนพี่ขอรักตัวเองก่อน
ตกลงเอายังไง ให้ฉันกินตับมันหรือจะกินตับแก
ตับมัน
ไม่กินไม่ให้กินของใครเลย พี่ก๊อฟเข้าไปดูเร็วเข้าไปดูเข้าไปดูก่อนเข้าไปดู
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
พี่ทิพย์นี่ เป็นพี่ทิพย์หรือเปล่าคะ
น้องพอใจไม่ใช่พี่เราจะเป็นใครอะคะ
ป่วยเล้งออกไปแล้วทุกคนป่วยเล้งไปแล้วพี่ทิพย์
ใครคือปุยเล้งใครคือปุยเล้งเหรอคะน้องพอใจ
พี่ทิพย์ใช่ไหม เมื่อกี้พอใจกับพี่ก๊อฟแกล้งหลอกผีพี่ทิพย์ใช่ไหมคะพี่ทิพย์ตกใจมากจนพี่ทิพย์แบบเป็นลมไปเลยค่ะแล้วพอพี่ทิพย์ฟื้นขึ้นมาพี่ทิพย์บอกว่าพี่ทิพย์ชื่อป่วยเล้ง
จริงเหรอคะเนี่ย
จนกระทั่งเมื่อกี้ค่ะที่พี่ไหลเอาสร้อยพระมาคล้องคอพี่ทิพย์เนี่ยค่ะป่วยเล้งออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
จริงค่ะน้องทิพย์เมื่อกี้นะผีป่วยเล้งจะบอกเลยมาว่าถ้าไม่ให้กินตับน้องทิพย์มันจะกินตับพี่แทน
โอ้ยแล้วพี่ก๊อฟตอบเข้าไปว่าไงอะคะ
พี่ก๊อฟก็ตอบไปว่ากินตับน้องทิพย์ไปเลยค่ะพูดแบบนี้เลยค่ะ พี่ทิพย์ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมอะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
นี่พี่ป่วยเล้งหรือเปล่า
ไม่มีพี่ทิพย์ไง
โอเค
สรุปผีมีจริงเหรอ
ผีปลอมมั้ง
พูดเพราะอีกแล้ว
ผีปลอมไหมอิสระ
พูดอย่างนี้ก็น่ารักหน่อย แต่ว่าเขาปวดฉี่อ่ะเขาไม่กล้าไปห้องน้ำคนเดียวเต็งไปเป็นเพื่อนหน่อยดีเขากลัวคุณป่วยแล้วอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ยสภาพอย่างแกไม่ต้องกลัวผีหรอกผีน่าจะกลัวแกมากกว่าไป
พูดอีกก็ถูกอีกถ้ามานะ จะด่าให้เข็ดเลย
ดี ตายเลย
โอ้ยน่ากลัว
พี่ก๊อฟค่ะต่อไปนี้น้องเหมยลี่ไม่กล้าให้พี่ก๊อฟแต่งเป็นผีแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณน้องทิพย์มากเลยนะคะพี่ไม่รู้จะให้ใครช่วยพี่แล้วจริงๆ
เดี๋ยวค่ะทุกคนนี่มันอะไรกันคะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้นี้พี่ทิพย์แกล้งนั่นเป็นผีเข้า
ใช่ค่ะพี่แกล้งทำเป็นผีเข้าค่ะแล้วพี่ก๊อฟก็ขอให้พี่ช่วยเพราะว่าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องเหมยลี่เขาให้พี่ก๊อฟแต่งตัวเป็นผีเล่นกับเขาทุกวันเลยค่ะน้องพอใจ เฮ้ยจะบอกว่าวันนี้โชคดีมากนะได้ไหลช่วยอ่ะไหลบิ้วจนน้องเหมยลี่เขาเชื่อว่าผีเข้าพี่จริงๆค่ะ
อะไรเฮ้ย วันนี้ทำดีขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรเลิกแย่งข้าวผมกินก็พอละ
พี่ก๊อฟ เป็นแฟนกัน ชอบไม่ชอบอะไรทำไมไม่บอกน้องเขาไปตรงๆล่ะคะ
ถ้าพี่บอกตรงๆแล้วเขาจะโอเคไหมล่ะคะที่เขาจ้างเป็นแฟนทุกวันเนี่ยเพราะให้พี่ตามใจเขาไม่ได้จ้างให้มาขัดใจเขานี่
แล้วแบบนี้ไม่อึดอัดแย่เหรอคะ
เขาอึดอัดเลยค่ะ แต่อึดอัดยังไงก็ต้องทนค่ะ เขาพี่เคยบอกแล้วไงคะว่าพี่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ตัวเอง
อะไร
เมื่อกี้ในห้องน้ำนะเขาได้ยินเสียง อย่างนี้เลยอะผีคุณโปยเล็กตามเขาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
มึงตดหรือเปล่า
น่าจะใช่อ่ะ เขาขอโทษอ่ะเขาโมแต่จินตนาการว่าผีคุณโปยเล้งอยู่ในห้องน้ำกับเขาอ่ะ
นี่เห็นไหมแต่งเป็นผีเล่นผีเข้าจนได้เลยไม่เอาแล้วนะ
โอเคไม่เล่นเป็นผีเล่นเป็นแมวเหมียวแมวเหมียวก็ได้
ฮะ นี่คุณต้องแต่งเป็นแมวอีกเหรอ โอ๊ย
กูบอกให้มึงยิ้ม กูบอกให้มึงยิ้ม ไม่ยิ้ม กูบอกให้มึงยิ้ม
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมคุยมาเองอะไรวะเนี่ยพี่ยมเอ้ยเจ๊มิ้นเขาบอกให้ยิ้มมึงก็ยิ้มไปสิวะแค่ยิ้มมันจะเป็นไรไปฮะ
มึงอย่ายิ้มเลยนะพี่ยมถ้ามึงยิ้มขึ้นมาแล้วก็เจ๊มิ้นเห็นมึงฟันหลังมึงตายแน่นอนเลยห้ามยิ้มเด็ดขาด
เอาก็ยิ้มสิ ไม่ยอมยิ้มเจ๊
มึงจะยิ้มไม่ยิ้ม
โอ้ย โอ้ยมีเล็งมีเล็ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น พี่ยม มึงยิ้มเถอะนะ เลือดมึงกบปากไปหมดแล้วอ่ะ
มึงไม่ยิ้มใช่ไหม ได้ ไอ้จวบมาตบแทนหน่อย
หยุดหยุดหยุดไม่ต้องเลยพี่น้องครับถ้าจะให้ไอ้จวบตบแล้วก็มึงยิ้มเถอะพี่น้องครับไอ้ชิบหายตบทีกูนึกว่าบัวขาวเตะพี่น้องครับ
กูไม่มีทางยิ้มหรอก ถ้ากูยิ้มไอ้ที่กูทำไปก็ฉุนเปล่าชิวะ
สุดยอดสมแล้วที่มึงเป็นพี่กูมึงมันคนใจเพชรถ้างั้นอดทนไว้อย่ายิ้มเด็ดขาดสู้ๆ
ครับ มึงทำยังไงก็ได้ทีเดียวสลบ กูจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไร
ครับบอส ขอโทษนะครับบอส
อุ้ย
อย่าเก่งสิเดี๋ยวไม่สลบ
มึงก็ตบทันทีที่ไอ้ชัด
อโหสิกรรมนะบอสนะ
พี่นี่แม่งโคตรแย่เลย ฟันปลอมติดคอหนูแทนที่พี่จะช่วยแต่พี่ดันหนีออกมาซะงั้นอะ
มึงยิ้มได้แล้วเว้ย ชัดสองหูเลย แต่บอกไว้เลยนะว่า งานนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมด้วย
ผมก็ไม่เกี่ยวครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมึงจะมาโกรธกูก็ไม่ได้นะ กูนี่ทั้งเตือนทั้งห้ามมึงแต่มึงไม่ฟังกูนะทำเองทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่น้องครับนี่ทีหลังเวลาเพื่อนพูดอะไรเตือนอะไรให้เชื่อเพื่อนบ้างนะพี่น้องครับ
ใช่เลยไม่ใช่พอเพื่อนเตือนปั๊บก็มาเถียงเพื่อนบอกเฮ้ยกูก็เสือตัวหนึ่งเหมือนกันกูเอาตัวรอดได้เป็นไงรอดได้ไหมไอ้เฮ่
หมายความว่าทั้งสามคน รู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่ามันลากผู้หญิงเข้าห้องน้ำเนี่ย
<laughs>
แต่ก็บอกแล้วไงว่าทั้งเตือนทั้งห้ามมันแล้วแต่มันไม่ฟังกับเจ๊ให้ทำไงมันดื้อ
ใช่ผมก็เหมือนกันเจ๊
ใช่ครับพี่น้องครับบอกมันแล้วครับ
อ้าว นี่แสดงว่าพี่มีแฟนแล้วเหรอ
ก็น้องไม่ถามพี่ก็เลยไม่บอก
ขอโทษนะคะ แต่มึงก็ควรมีจิตสำนึกนะ
เดี๋ยวนะ น้องเขาพูดถูกนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเจ๊จะทำอะไรกับมันก็ตามสบายนะแต่ก็อย่าให้หนักจนเกินไปจนที่มันจะทำงานไม่รู้เรื่องเพราะเดี๋ยวมันต้องส่งงานผมเพื่อไป present กับลูกค้า เฮ้ย ส่งงานกูด้วยล่ะ ไปละ
นะ
ไปค่ะพี่ยม มึงชอบกินอะไรเป็นพิเศษปะล่ะ มึงบอกกูได้นะเดี๋ยวกูจะเอาไปวางไว้ที่หน้าโลงศพให้
ใช่ครับพี่น้องครับหรือจะเอาแบบโคโยตี้ก็ได้นะพี่น้องครับบอกกูได้เดี๋ยวกูเอาไปเต้นหน้าโลงศพให้พี่น้องครับ
ไปกันเถอะ อยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ไป
ลาก่อย
กูจะเอายังไงกับมึงดีเนี่ยไอยม
ถ้าทิพย์อยู่ตรงเนี้ย ทิพย์จะบอกว่าการอภัยทาน เป็นทานอันสูงสุด มาอยากได้บุญไหมล่ะ ลองอภัยให้ป้าดูจี้ โอเค งั้นก็แล้วแต่มากันแล้วกัน แต่ นอกร้านดีกว่าไหม ตรงเนี้ยรบกวนลูกค้าเขา โอ้ย จะทำอะไรก็ทำสักทีเถอะ ป้ายืนเก่งจนเยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย